One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับวันนี้เกิดอุบัติเหตุเศร้าสลดขึ้นนะครับเมื่อนักเรียนสองพี่น้องขี่รถจักรยานยนต์หักหลบรถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามหลังจากนั้นถูกรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับตามมาด้านหลังเฉี่ยวชนและทับซ้ำจนเสียชีวิตทั้งสองคนเราจะไปติดตามประเด็นนี้จากคุณอัญชุลีศิลปะนวกุลครับ
ร่างของนักเรียนหญิงโรงเรียนสุเหร่าบางมะเขือวัย สิบแปด และ สิบเก้า ปี นอนแน่นิ่งบนถนน ข้างๆรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งหนึ่งสาม และรถบรรทุก สิบแปด ล้อ ที่ขับเฉี่ยวชน จนทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิต
รถเมล์กับสิบล้อก็ไม่ได้สนใจพอเห็นรองเท้าอ่ะ แล้วบอกอ้าวเด็กเหรอ มาถึงเขาจะมาคลุมผ้าแล้วบอกว่าเด็กยังไม่ได้เสียชีวิตนะเพราะเขายังหายใจอยู่เลยรอรถมาประมาณสักสิบกว่านาทีได้มั้งก็เด็กคนที่ว่ายังไม่เสีย คนนั้นนะเขาก็หยุดหายใจไป
ผู้ค้าร้านอาหารใกล้กับป้ายรถประจำทาง ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เล่าว่า ขณะเกิดเหตุรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งหนึ่งสาม จอดอยู่ที่ป้าย จากนั้นสังเกตพบรถบรรทุก สิบแปด ล้อ ขับผ่านมา ก่อนจะได้ยินเสียงร้อง เมื่อออกไปดูพบว่ามีรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ และเสียชีวิตทันทีการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของน้องทั้งสองคน เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว ทุกคนต่างรักและผูกพัน เพราะทั้งคู่เป็นเด็กร่าเริงอัธยาศัยดี ซึ่งการจากไปครั้งนี้กระทันหันจนยากจะทำใจได้
ตอนเกิดเหตุ ซูมดูรูป ดูสังเกตคิ้วน้องน้องครับ สังเกตคิ้วว่าเห็นแล้วบอกคิดว่าน่าจะเป็นน้องสาวตัวเอง ก็เลยโทรไปถามแม่ครับ ว่าน้องอยู่ที่ไหน แต่แม่โทรมาบอกว่าน้องยังเรียนหนังสืออยู่ ก็พอวางสายแม่ห้านาทีครับ ทางสอนอก็โทรมาบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
ทีมข่าวได้สอบถามเหตุการณ์จากผู้ขับขี่รถบรรทุก สิบแปด ล้อ ซึ่งยืนยันว่าขณะเกิดเหตุ ได้ขับรถผ่านแยกบ้านม้ามาปกติ โดยพบรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งหนึ่งสาม จอดส่งผู้โดยสารที่ป้าย ไม่เห็นรถจักรยานยนต์แต่อย่างใด
นี่เราเห็นแต่รถเมล์ แล้วผมก็แซงรถเมล์ไปเพราะรถเมล์เขาจอดป้าย เขาหัวรถผมพ้นแหละได้ยินเสียงคนร้องแล้วผมก็เบรกรถ เห็นมอไซค์โค่นแล้ว แต่ศพผมยังไม่เห็น แต่มอไซค์ล้ม ก็แค่นั้นก็รอตำรวจอย่างเดียว
ขณะที่พนักงานสอบสวนสน.หัวหมากยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ขับรถโดยสารประจำทางสายหนึ่งหนึ่งสามรวมทั้งผู้ขับรถบรรทุกเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตกับบุคคลใดเนื่องจากต้องตรวจสอบสภาพรถทั้งสองคันภาพจากกล้องวงจรปิดรวมทั้งสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุคาดจะทราบผลภายในสัปดาห์นี้ อัญชุลีศิลปะนวกุลรายงาน
One News ตรงไปตรงมา